ส่องโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาของดีเจสเนคหลังร่วมงานกับลิซ่าBlackpinkต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก จากที่ฮอตอยู่แล้วก็ฮอตเพิ่มขึ้นไปอีกในตอนนี้ สำหรับวิลเลียมซามีเอเตียนกริเกซีน หรือที่หลายๆคนคุ้นหูคือดีเจสเนคสำหรับดีเจสเนคเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน คศหนึ่งเก้าแปดหก ปัจจุบันเป็นหนุ่มหล่อวัย สามสิบห้า ปี เป็นดีเจและโปรดิวเซอร์บันทึกเสียงชาวฝรั่งเศสแอลจีเรีย มีชื่อเสียงระดับนานาชาติครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม หลังออกซิงเกิลที่เน้นเสียงเครื่องสังเคราะห์ Turn Down For What กับลินจอน นักดนตรีชาวอเมริกัน และดีเจสเนคประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวางกับซิงเกิลในปี สองพันสิบสาม ที่ชื่อว่า Bird Machine และ Turn Down For What และเขายังเขียนและผลิตเพลงร่วมกับดิปโลแห่งวง Major Lazer ในเพลง Lean On ที่ร้องรับเชิญโดยมูและตากีตากี ร้องรับเชิญโดยเซลีนาโกเมส คาร์ดิบี และโอซูน่า นอกจากนี้ดีเจสเนคถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ถึงสองครั้ง รวมทั้งได้รับรางวัล Billboard Music Award และ เอ็ม ที วี Music Award ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด และนิตยสาร Billboard จัดให้เขาอยู่ในอันดับที่ เก้า ของนักดนตรีแดนซ์แห่งปี นอกจากนี้เขายังติดอันดับที่ สิบสาม ของดีเจที่มีรายได้มากที่สุดของยุโรปอีกด้วยล่ะค่ะ ทรัพย์สินทั้งหมดมีประมาณ สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ